สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมมาเอาเหรียญหลวงพ่อไปมาให้ชมกันอีกนะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนมองหาอยู่ เป็นเหรียญรุ่นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะ หลวงพ่อไปเมตตาด้วยครับ มีเมตตาข้างหนึ่งด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ในกลุ่มนี้ร้อนแรงถามหากัน เพียบเลยครับตอนนี้ นี่มีบล็อกมีจุดๆด้านหลังด้วย นี่ครับโค้ด ลึกๆ โค้ดลึกๆเลยนี่ผมลงให้ดูนี่ ชัดๆเลยนะครับ ตอกสี่นะครับ ตอกสี่ โค้ดหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เนื้อนวะนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆ ใครมองหาอยากเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อไปอยู่ตอนนี้ก็ทัก ID Line ได้เลยนะครับ MEE141991 นะครับ MEE141991 นะครับ เนื้อนวะนะครับ ผมมีอยู่เนื้อนวะนะครับ มีแบ่งปันอยู่เด้อ ใครสนใจรีบๆเลยนะครับ รีบๆเลยนี่ ประกันแท้นะครับ ประกันแท้ ไม่ต้องไปเสี่ยง นี่ครับ ทักมาเช่าหาวัตถุมงคลหลวงพ่อไปได้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โทร 084 324 3368 เนื้อนวะนะครับ ให้ไวๆเลยตอนนี้ในกลุ่มโอ้โหปิดกันว่อนเลยครับ หากันตอนนี้ผมเหลืออยู่องค์เดียวนะครับ กับองค์ที่ผมห้อยอยู่เป็นเนื้อนวะเหมือนกันเลี่ยมเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ